กินไม่ได้จากแล้วล่ะต้มเขียดนะหิวข้าว
บ่สอนจักเทื่อก็เลยสอนเบิ่ง
ว่า แมงดาไม่เดือ
มีอยู่หนึ่งได้สี่โตหาโตหนึ่งอ่อน บ่หอมดอก
มันอ่อนก็เอาไปลาบตัว
เออ ก็บัวมาให้ ตำกะแซ่บอยู่บ่หอมดอกเพราะว่ากะแซ่บอยู่ อันบัวใหญ่มีโควิดว่าติ
แม่น
ลูกกูสิได้มาบ่ล่ะบัด
ไผ เขาบ่ทันได้ล็อกดาวน์ นายกว่าบ่ได้ล็อกดาวน์ดอกกันเนี่ยสงสารคนบ่ได้กลับบ้านสงกรานต์ก็บ่ได้กลับ บ่ทันได้ล็อกดาวน์ เป็นแม่ค้าอัน คนหนึ่งเป็นแม่ค้าอยู่สีคิ้วไปรับอัน อาหารทะเลมาจากสมุทรสาคร
บัวใหญ่นี่แหม
บัวใหญ่นี่เฮ็ดงานอยู่อบต. แล้วอันไปยามแม่อยู่สมุทรสาคร เป็นโควิด แล้วมาอันเอายาเบาหวานอยู่อำเภอบัวใหญ่อย่างนี้ล่ะวันที่21นี่ล่ะกลับไปหาแม่อยู่สมุทรสาคร เขาลงข่าวในเฟซบุ๊กก็แตกกระจายอยู่น่ะ
เอาเงินแล้วเสียให้ห้าหกโต
โอ้สัมพ่อมันได้ใส่เสื้อเบอร์ 9เนาะ สีแดงแหม ใส่แต่เมื่อวาน
บ่สอนเสีย เขาใส่บอกสอนแมงกี่เต่าหลายโต
วิ่งมายังหน่อยติ <laughs> วิ่งอันแล้วสานสั่นพอเนาะแม่นางเนาะ มันต้องสานเลิกๆกว่านี้แล้วสานสั่นโพด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเนาะ คลิปนี้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะบ๊ายบายคลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ